ปีกว่าปลูกไว้ปลูกต้นประมาณ
อ่าประมาณ
ไม่ถึงเมตรอ่ะ
อ่า
อันนี้ปลูกไหมบ่พี่
ปลูกต้นกล้ามันอ่ะไม่ถึงเมตร
ปลูกไผ่ปลูกไผ่
ดูดิปีกว่าๆได้ขนาดไหน
อ่า
โอ้ต้นนี้ผมปลูกเองมองตรงไปนั่นน่ะ
อ่า
ต้นไหนต้นพี่เลย ของพี่จะไม่ได้ละ
ปีมงฆราวาสมา
อ่า
ไผ่อะไรครับผม
ปลูกกัน
อ่า
คนละต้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 นคนละสองต้นก็ว่าไป
อ่าปลูกเป็นแนวเลยเนี่ย
แถวเป็นแนว
ไผ่เนี่ย
นี่นี่นี่
อืม
ปลูกนี่ต้น
อ่าลองเทียบลองเทียบหน่อย
ปลูกต้นแค่เอวกว่าๆนี่
อ่า
เออปีกว่าๆเนาะ
อ่า
ปลูกปลูกกี่ปีปีกว่า ปีกว่า
รอดหมดแล้วไม่ ส่วนมากรอดหมดเลย
หายอยู่ต้นนึง
หายต้นนี้
เออ
ต้นนี้หาย
มันมันโจะผ่านมรสุมน้ำมาเลยนะน้ำท่วมตอนน้ำหลากมานะ
น้ำท่วมน้ำท่วม เอาเถอะหายบ้างก็เถอะเฮ้ยหนูจะเอาอะไรมากมายวะ
อืม
ก็หายบ้าง ต้นเดียว เออ
มันได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ทางนู้นไม่ไม่เห็นเลยนะทางนู้นต้องใส่น้ำเอาไปหมดแล้วนะ มันเจอน้ำหมุนตรงนั้นน่ะ
เออ
มีอยู่ไหมเออนู้น เออก่อนนอนเรามาปลูกก็เละๆเนาะ
เละเลยเละ
ที่ไผ่ใหญ่หรือไผ่อะไรไผ่
ไอ้ไผ่นี่แหละไผ่ไผ่ที่เขา ทำจากสารน่ะไผ่บ้านน่ะ
เออผมคล้ายๆคล้ายว่าอันนี้ผมปลูกนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นต้นแม่มันครับต้นเดิมมันเลย
โอ้ยตรงนี้หมดเลย
ตรงนี้น่าจะเป็นร่องน้ำตอนน้ำท่วมหนักหน่อย น้ำท่วมหนักถึงหลังคานู่นนะ ถึงหลังคาบ้านพักเนี่ย
บ้านพักของช่างฮะ
อืม
ตรงนี้ไม่เหลือเลย
เออ ตรงนี้นะ
ต้นนี้ผมก็ครับ
นี่นี่มัน
ต้นนี้ผมก็ครับคล้าย
มันตายหรือว่าอะไรนี่พุ่มนี่
แถวนี้ไม่เหลือสักต้น แถวนี้ไม่เหลือสักต้น
นี่น่าจะเป็นต้นยางหรือต้นอะไรนี่ ต้นใบใหญ่ อ่า นี่นี่นี่ปลูกทั้งหมดนะเนาะ
มันใหญ่แล้วแต่มันหักพี่โอ นี่มันหัก
ตอนน้ำท่วมมานี่คือท่วมหัวมิดเลยนะสองชั้นเลยนะนี่
นี่เหรอครับที่นี่
อ่า
บ้านอยู่ข้างนอกนี่
ช่วงน้ำท่วม น่าจะเป็นน้ำท่วมแล้วมันพัด ตรงนู้นหายหมดเลยถ้าอาจจะเจอน้ำแรง
เหลือสองต้น สี่ต้น
อันนี้ไผ่สีดานะ ไผ่ที่เขาไผ่น้ำที่เขา
ไผ่น้ำ เอาไปจากสาร
จักสารเอาอะไรเนี่ย
เขาเอิ้นว่าไผ่บ้านนี่ไผ่บ้านไผ่บ้าน
ตอนตอน
ตอน
ตอนเอาไป
อ่า
มันต้องแต่งด้วยนี่ถ้าพอแต่งนี่มันก็สิ
ศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้
อันนี้ถือว่า
กล้วยกล้วยแดงอินโดขึ้นบ้างไหมฮะ
ก็ต้องกลับทางเก่านะไม่มีทางไปนู่นนะ
ครับผม
หาแล้ว
ขึ้นไปนี่ไม่ได้
มันทางเก่าละดีสุดละโล่งสุด
เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เนาะ
อันนี้กล้วยป่าเด้อนี่
นะ
กล้วยป่านี่
โอ้ต้นยาง
นี่นะกล้วยป่าไอ้นะ
อันนี้กล้วยป่าที่นี่
เออ
เพื่อที่จะเปิดแสงไม่งั้นก็ปลูกอะไรไม่ได้นะ
กล้วยป่าในดีหนึ่งคือ ถ้าเก็บใบขายได้ได้
เป็นความเชื่อของ
เนี่ยแหละครับ
ไปขายเขาขายกิโลละยี่สิบนะ
ช่างเขา
ระวัง
เอาผ้าถุงไปใส่เอาผ้าถุงไปใส่
อ๋อ
คือคือวิทยาศาสตร์เอาไม่อยู่แล้วไงต้องไสยศาสตร์
มะละกอ
วิทยาศาสตร์เนี่ย
ถึงข้างบนไหมครับ
อันนี้ก็มะละกอตัวผู้ก็เลยเอา
อ่า
เอาผ้าถุงไปใส่
เอาผ้าถุงมาใส่ให้เหรอ
พ่อขม้า
ให้มันเป็นตัวผ้าถุง
ผ้าถุง
ผ้าถุง
ให้มันเป็น
ให้มันเป็นกระเทยให้มันเป็น
ผ้าสลงผ้าสลง
เพื่อจะให้มันเป็นเพื่อจะให้มันแปลงเพศ
เออ นี่นี่ถ้าไม่เอาออกนะครับผมนี่ มันจะครองเลยครับผมนี่
วิทยาศาสตร์เอาไม่อยู่อย่างว่าเอาไสยศาสตร์บ้าง
มันจะครองหมดเลยแถบนี้
โอ้ยไอเดียใครว่าเอาผ้าถุงไปข่มมะละกอเนี่ย ฮะ
จะได้ออกลูกใช่ไหม
ฮะ
ให้มันเป็นกระเทยไง
ฮะ เปลี่ยน
มันจะได้ออกลูก
เปลี่ยนจากตัวผู้ให้มันเป็นตัวเมียเหรอหรือไง โอ้โหอ่า
ให้เป็นกระเทยให้เป็นกระเทย
อ่า
จะได้เป็นกระเทย
นี่เคล็ดลับเคล็ดลับนะ
ไม่รู้ว่าไอ้ผ้าถุงนี้มันมีสารอาหารอะไร
<laughs>
มันจะมีอาจจะมีมีฮอร์โมน
มีจิตวิญญาณ
ถ้าได้เดี๋ยวจะเอาไปทำมั่ง
ก็เรียก
นี่เพิ่มเพิ่มฮอร์โมน
เวลา
เพิ่มฮอร์โมนตัวเมีย
เพิ่มมาโฮนเพศโทษหญิงฮะ
เวลาคนโดนของให้เอาผ้าถุงคลุมไง
อืม
ตายหาแล้วทีนี้กูต้องเอาผ้าถุงมาขายด้วยนะ
อ่านะครับก็ได้เห็น บรรยากาศ
วัง
ตรงนี้
เลื่อย
น้ำเขียว
จะมักจะเป็นกล้วยป่านะ
เลื่อยที่เป็นเลื่อยซามูไรอ่ะที่มันมีด้ามอย่างเงี้ยที่อยู่
กล้วยป่านั่นแหละ
มันอยู่รอดได้เอ้ยต้นตายมัน
คือกระโดนพายุพัดล้มไปแหละมันก็งอกมาใหม่
ค่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยแผล
ไอ้โดนน้ำ
อ๋อไปต้นแม่มันล้มอ่ะ
มันดีด
ต้นแม่มันล้ม
ใส่ตา
แต่ว่าก็ออก
ตอนน้ำท่วมอ่ะ
ใส่ตาด้วยใส่
เยอะเลย
แล้วก็ทิ้งไว้มันก็งอกมาใหม่
โอ้
ขยะเยอะนะ
มันต้อง
คือถ้าใครอยากจะไอ้นั่นน่ะเอาไปปลูกเก็บใบนะเนี่ย
มันต้องเก็บลูกสืบพันธุ์ไว้
ใบมันจะทนกว่ากล้วยอย่างอื่น เอาไปห่อขนมไปอะไรดีกว่ากล้วยอย่างอื่น
กล้วยป่าเหรอพี่
กล้วยป่า
อันนี้คือกล้วยป่า
กล้วยป่าเป็นอมตะ
ถึงเวลาเขาบางทีเขาเข้ามาเก็บ
ไว้ไว้ใช้ใบมันเนาะ
ที่ต้นต้นตายมันมันอะไรต้นอะไร
ใช้ใบ ก็เห็นแม่รุ่นเขาบอกว่าเขาซื้อกันนะโลละยี่สิบบาท
โอ้
นี่มันก็เขาก็ปล่อยปล่อยมัน
เก็บเก็บไปขาย
อ๋อมันมันไม่สอยเนาะมันโดนอันนี้
กล้วยป่าต้นตึกตุง
อ่า มันไม่ค่อยแตก
กล้วยป่า
มันจะแน่วแล้วก็เหนียว
อันนี้ต้นอะไรตายพี่
ไอ้พูดถึงใบไผ่นี่ที่เขาห่อขนมไอ้ไอ้ขนมขนมอะไรนะมันใหญ่ดีนะ
อ่า
โอ้โห
อ่าเหมือนบ้าจาง
ไอ้ขนมอะไรนะ
ดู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 
เออบ้าจาง
เหมือนพวกบ้าจางอ่า
อะไรนั่น
อ๋อนี่เนี่ยมันใหญ่ไง
คือเห็ดเห็ดหรืออะไรเนี่ย
อ่า นี่กัน
ใช้ประโยชน์
อ้าวเห็ดโอ้โห
ป้าด
เห็ดลิ้นจือ
เห็ดลิ้นจือมันคือไงเถอะ
โอ้เห็นลิ้นจือว่ะ
ไปมันอย่างนั้นไอ้หลินจืออย่างเงี้ยหลินจือ
อ่าเห็ดมะนะไม่รู้เห็ดอะไร
ทำยาได้
คล้ายๆคล้ายๆสายพันธุ์เดียวกัน
โอ้โห
ชอบขึ้นตามขอบไม้
มันใหญ่มากเลยนะน่ะ
นี่นะครับ
ไม่รู้เห็ดพันธุ์อะไรวะนุ้ยลองขึ้นไปเอามาดูดิ
อันนี้ต้นนี้น่าจะเป็นพายุพัดหักกลางเลย ที่นี่ก็จะมีพายุ มีน้ำ
ในต้นตึกมีไหมครับ
ไม่มี
นึกน้อยต้นตึกน้อย ต้นตึกอยู่แถวนี้อำเภอน่ะ
อ้าวลิงป่า
มันรู้จักมะม่วงอะไรยัง
อ่าอันนี้เอ่ออ่า
ภาษาบ้านนอกเขาเรียกมะม่วงกะล่อน
ม่วงปลา
มะม่วงป่า
โอ้นี่พื้นที่โซนนี้นี่จัดงานได้เลยเนี่ย
อ่า
เนี่ยโซนเนี่ยสวยด้วย
อ่า
เนี่ยโซนเนี่ย
เออใช่ใช่พี่โอ
เวทีเวที
ใช่
เนี่ยก็เนี่ยนั่ง
ใช่ใช่
ใช่เราจะเล่นเราจะต้องเล่นเราเราเล่นใกล้ๆส้วมไว้
มันต้องข้ามสะพานด้วยมันต้องมีสะพาน
ใช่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 
หันหลังหันหลังเวทีใส่ส้วม
ป่าไผ่ด้วย
รวมสมบูรณ์ด้วยนะที่เนี่ย
โอ้นี่อืมลิงน้อย
ลิงลิงลิงป่า
ศึกษาเรียนรู้กับวงฆราวาสครับตอนนี้
วันนี้สนุกมากเลยออก
น้อยสวย
วันนี้สนุกมากเลยธรรมดาปู่เข็นไปเข็นมาอยู่แถวหน้าบ้านนะ วันนี้ออกมาชมวิวชมป่าดีใจนะเนี่ย
ชมวิว
อ๋อเอ่อ
อันนี้ก็ดีหนึ่งคือเป็นไผ่นี่ปะทะน้ำให้หน่อย ลดความรุนแรง
สวยเลย
สมัครเป็นเอ่อ ทายาทของวงฆราวาสหน่อยครับ
ตอนที่
สวย
ตอนที่ ตอนที่เอากอนั้นออกใหม่ๆพวกไอ้โรดก็เอาเอาแบ็คโฮไปดันใหญ่เลยบอกเฮ้ยเอาแทรกเตอร์ไปดันใหญ่เลยโอ้ยดันไม่ออกหรอก
นี่จะเป็นไผ่พื้นบ้านไผ่สีดาใช่ปะ อันนี้ไผ่สีดาปะ
ครับไผ่
ไผ่จักสานเนี่ย
ไผ่จักสาน
จะมีหนาม
จะมีไผ่สีสุกหรือเปล่าไม่ได้ครับ
ในอดีตชาวบ้านที่อยู่ป่าเนี่ยเขาจะปลูกข้างรั้ว เพื่อกันเสือมา เข้ามา กันเสือกันขโมย
กันสัตว์ร้ายเนาะ
ก็ศรีธนญชัยเข้าไปตาย
ไผ่บ้านไผ่บ้านนี่มันมันมีหนาม
ก็ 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 มุด ลงออกลงจากเรือ ก็บอกว่ามันบอกท้าน้องมันบอกว่าถ้าดวงจันทร์สองดวงเมื่อไหร่ มันจะยอมตาย ก็พายเรือไปกับน้องน้องเป็นคู่วิบาก พอแสงจันทร์ดวงจันทร์มากระทบในน้ำมีมันมีสองดวงพอดี ต้องเลยลงเรือลงเรือเข้าป่าไปไปติดอยู่ในกอไผ่ตายในกอไผ่ ตายในขวากโอ้โหรู้ได้ไงวะเนี่ย
อ้าวตกลงสีเราใจในกอไผ่
ใช่
จริงเหรอ
จริง
อ๋อที่เขาว่ามีอะไรในกอไผ่นี่ก็
อ่ะ
ใช่มีศรีธนญชัย
อ๋อ
แหมลึกซึ้งลึกซึ้ง
อ๋อเป็นอย่าง
อ้าววันนี้ก็ประมาณนี้นะไปดูต้นไม้ต้นไผ่ที่ปลูกแล้วนะครับ